เรื่องย่อละครเรื่องน้ำผึ้งขม อี พี ที่ สิบเอ็ด ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูออนไลน์ที่ สาม plus นุ้ยรับบทโดยยิหวาปรียาการ ไปอยู่กับป้าเรียบบุญ ซึ่งรับบทโดยปอปานเลขา และขออยู่แบบไม่มีกำหนด ปุริมรับบทโดยโดมปกรณ์ลำ ก็พยายามแสดงความรักความจริงใจที่มีต่อนุ้ย ประกาศขอเริ่มต้นจีบเมียตัวเองอีกครั้ง ซึ่งปุริมก็ทำตามอย่างที่พูดไว้จริง คอยเที่ยววนเวียนมาเอาอกเอาใจนุ้ยที่บ้านเรียบบุญทุกวัน ทำให้กรกิจซึ่งรับบทโดยบอลกัมมัญไม่พอใจ แสดงอาการออกนอกหน้า เพราะแอบรักนุ้ยมาตลอด ด้วยเข้าใจว่านุ้ยไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของตนเอง ทางด้านนิมิตรา ซึ่งรับบทโดยน้ำฟ้าธัญพัฒน์ เพื่อนสนิทของกรกิจที่แอบรักกรกิจเช่นกัน เห็นอาการกรกิจที่แสดงออกต่อนุ้ยก็รู้สึกเสียใจ ในขณะที่ปุริมพุ่งความสนใจไปที่นุ้ย ทำให้ไม่สนใจใยดีจวงจันทร์ ที่รับบทโดยจอยรินลณี ก็ยิ่งสร้างความคับแค้นในใจให้กับจวงจันทร์ ส่วนเจนที่รับบทโดยปีเตอร์แพนทัศพล ก็อึดอัดใจที่แม่ของตนเทิดทูนทุ่มเททั้งชีวิตให้กับปุริมแบบตามืดบอด ทางด้านโรส ซึ่งรับบทโดยแคทรียาอิงลิช ก็ยังคงสร้างเรื่องไม่พักไม่แผ่ว กลับไปเล่นการพนันจนเป็นหนี้ก้อนโตอีกครั้ง และก็ต้องมาให้นุ้ยแก้ปัญหาอีกเช่นเคย ติดตามชมความสนุกสนานของละครเรื่องน้ำผึ้งขม ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูออนไลน์ที่ สาม plus